อะไร ฮะ อะไร เป็นไง สงบจิตใจได้หรือยัง ดูก็ยังมีความหางฟูอยู่ เนี่ย ปล่อยให้เดิน ก็ไม่ไปไหนอ่ะ ก็มาซบแทบเท้าอีแม่เนี่ย นิ้วจะขาด แล้วก็ไม่ให้ไปเล่นก็ไม่ไปเหรอ มานอนซุกนิ้วอีแม่ ทำไมทีนมันไม่หอมใช่ไหมล่ะ ทาตัวหอมหอมไม่ได้ ไม่ได้ทาทีนไง ทีนมันไม่หอมไง มันก็เลยมานอนซุกทีน ชอบเหม็นๆเนาะ ฮะ ชอบทีนเหม็นๆเนาะ ผีบ้าเอ้ย อีโคผีบ้า